ชาวไทยมิธรู้หรือไม่ครับ ว่าตอนนี้มีเหมืองทองคำในเขตว้าแดง บนฝั่งเมียนมา ที่ได้รับสัมปทานจากทุนจีนหลายเจ้ากำลังปล่อยสารพิษลงแม่น้ำกก และแม่น้ำสาย ซึ่งไหลตรงเข้ามายังจังหวัดเชียงรายของไทย ใช่ครับ น้ำที่คนไทยจำนวนมากยังใช้หุงข้าวดื่มกิน หรืออาบลูกทุกวันกำลังปนเปื้อนด้วยสารพิษจากกระบวนการสกัดทองคำโดยตรง กรมอนามัยยืนยันแล้วว่า ในน้ำมีทั้งสารหนู ตะกั่ว แคดเมียม และแมงกานีสสารหนู ส่งผลโดยตรงกับระบบประสาท และเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็ง ตะกั่ว ทำลายสมองเด็ก ทำให้เด็กเติบโตช้า เรียนรู้ช้า และอาจส่งผลต่อไตในผู้ใหญ่ แคดเมียม สะสมในไตและกระดูก ทำให้ไตเสื่อม กระดูกเปราะ แมงกานีส ถ้าได้รับมากเกินไป อาจส่งผลต่อระบบประสาทส่วนกลาง ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่ชาวบ้านในเชียงรายต้องเจอ โดยไม่มีคำเตือนล่วงหน้า และมันไม่ได้กระทบแค่คน ปลาน้ำจืดในแม่น้ำกกเริ่มตาย ผิดรูปผิวลอก วิถีชีวิตชาวประมงก็พังตามไปด้วย ทั้งหมดนี้เริ่มต้นจากสัมปทานเหมืองทองคำที่ว้าแดงเปิดให้ทุนจีน ซึ่งใช้วิธีไซยาไนด์ลิชชิ่งและกรดลิชชิ่งในการสกัดทอง ของเสียจากเหมือง ไหลลงแม่น้ำ โดยไม่มีใครรับผิดชอบ นี่คือพิษที่เดินทางข้ามพรมแดนเข้าสู่ร่างกายคนไทย และถ้าคุณยังไม่รู้ว่าว้าแดงคือใคร ทำไมทุนจีนเข้าไปตั้งเหมืองกลางเขตอำนาจติดอาวุธแบบนั้นได้ แล้วรัฐบาลไทยทำไมยังเงียบอยู่ได้จนถึงวันนี้ แอดอยากชวนไปดูตอนเต็มในช่องไทยมิธครับ ดูให้จบ แล้วคุณจะรู้ว่าปัญหานี้ไม่ใช่เรื่องของใครคนใดคนหนึ่ง แต่มันเกี่ยวกับข้าวที่คุณกิน น้ำที่คุณดื่ม และอนาคตของลูกหลานไทยทุกคนครับ